เหมือนเดิม ลงมือใดก็บ่ขึ้นมือนั่น อ้อมไปอ้อมมาอ้อมไปอ้อมมา มาเด้อมาเด้อบิงขาบคอเด้อ มาแม่มาแม่ ได้ความม่วนความซื่น <laughs> และความสูนของยายเสียแดง ยายเสียแดงก็สูนคัก อันนี้ก็ม่วนคัก เล่นอย่างเดียว ลอยไปแล้วก็ล่องมาแล้วก็ล่องไป <laughs> ยายเสียแดงไปทางนั้น ควายมันก็สิมาทางนี้ <laughs> ยายเสื้อแดงมาทางนี้ ควายมันก็สิขึ้นไปทางนั้นอีก ยายเสื้อแดงมานี่แล้ว <laughs> มันไปแล้ว มันกลับขึ้นไปแล้ว <laughs> มันขึ้นไปพุ่นอีกแล้วทุกคน ยายเสื้อแดงแล้วก็สูนแล้วก็โยนไม้ใส่มัน แล้วก็โยนก้อนดินใส่มัน บึมบึมบึม <laughs> มันก็ไปทางพุ่นจ้า